สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับโต้งอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่นะครับ สมาภรณ์การ์เด้นนะครับพี่น้องครับ เป็นสวนปอเทืองนะครับ สวนทานตะวันนะครับพี่น้องครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ อยู่ตำบลหนองสองห้องนะครับ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเที่ยวนะครับ เชิงท่องเที่ยวนะครับ ธรรมชาติครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาเข้าไปข้างในกันนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับถึงแล้วนะครับพี่น้องครับ สมาภรณ์การ์เด้นนะครับ สวนปอเทือง สวนทานตะวันนะครับ เปิดเวลา 08.30 นะครับ ถึง 18.30 นะครับ พี่น้องท่านใดว่างเว้นนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมข้างในกันนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลมพัดเย็นดีนะครับ ร่มรื่นดีขนาด เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในพร้อมๆ กันครับพี่น้องครับ บรรยากาศภายในสวนนะครับ ทางเข้าติดถนนนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ในสวนสมาภรณ์นะครับ การ์เด้น อยู่ตำบลหนองสองห้อง อำเภอบ้านแพ้วนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับพี่น้องครับนะ ตรงนี้นะครับเป็นสวนทานตะวันนะครับ แล้วก็สวนดอกปอเทืองนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับนะ ดอกทานตะวันก็กำลังเบ่งบานนะครับ สู้แดดนะครับ ดอกปอเทืองคือกันนะครับ สองข้างฝั่งเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ท่านใดมักถ่ายรูปนะครับ มักทำคอนเทนต์นะครับ ก็มาถ่ายรูปมาทำคอนเทนต์นะครับ ตรงนี้ได้นะครับพี่น้องครับนะ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาหลายนะครับ ลมก็เย็นดีนะครับนะ มาช่วงประมาณ 3 โมงนะครับ บ่าย 3 โมงแลงนะครับ บรรยากาศจะดีมากนะครับพี่น้องครับ บ่าย 3 โมงแลงไปหา 6 โมงแลงนะครับ สวนเปิดนะครับ ถึง 6 โมงแลงนะครับพี่น้องครับ ผมก็สิพาพี่น้องเดินชมไปเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ ทางเข้ามาอยู่ข้างหน้าผมพุ้นนะครับ แต่เฮาสิเดินไปข้างหลังนี่นะครับ จุดถ่ายรูป จุดเช็คอินนะครับ ของจังหวัดสมุทรสาครอีกแห่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องชมบรรยากาศโดยรอบบริเวณนะครับ พี่น้องครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบบริเวณนะครับ มีบ่อน้ำนะครับ มีจุดเช็คอินหลายๆ จุด หลายๆ สถานที่นะครับ อยู่ที่สมาภรณ์การ์เด้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นทุ่งทานตะวันนะครับ ดอกกำลังบานสะพรั่งเลยนะครับพี่น้องครับ ดอกกำลังเบ่งบานเลยนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นสวนดอกปอเทืองนะครับพี่น้อง ร่มเย็นดีตลอดทั้งวันเลยนะครับ พุ้นนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ หลายจุดนะครับ พี่น้องครับ หลายจุดหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำรอบสวน มีจุดให้นั่งถ่ายรูปนะครับ มีจุดให้นั่งถ่ายรูป มีจุดให้เช็คอินนะครับ บริเวณรอบสระ ร่มเย็นดีนะครับพี่น้องครับ นี่ สมาภรณ์การ์เด้นนะครับ สวนสมาภรณ์การ์เด้นนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แลงๆ มาหาถ่ายรูปกันได้ ผู้ใดวันหยุดนะ บ่ทันมีหม่องไป บ่ทันมีหม่องเช็คอินนะครับ มาได้ ที่สมาภรณ์การ์เด้น ตำบลหนองสองห้อง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะครับ อาหารเครื่องดื่มมีนะครับ พู้นจุดพู้นนะครับ ตรงซุ้มทางเข้าพู้นละ อาหารเครื่องดื่มมีครบ เบิ่งผึ้งพี่น้องครับ ตัวผึ้ง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งปอเทือง หนูชื่อทานตะวัน นี่นะครับพี่น้องครับ ร่มเย็นดีนะครับพี่น้อง ร่มเย็นดีมากเลย ร่มเย็นดีมากๆเลยนะครับ มาเก็บบันทึกภาพเนาะ ให้พี่น้องได้รับชมกัน ภาพสวยๆงามๆนะครับ เปิดตั้งแต่ 08 นะครับ จุด 30 ถึง 18.30 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทุ่งปอเทืองกัน ฝั่งนี้จะเป็นดอกปอเทืองนะครับ พู้นทางเข้านะครับ อากาศดีนะครับ ลมแบบพัดตลอดเวลาเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินลัดเลาะไปนะครับ ในทุ่งปอเทืองนะครับ เพื่อนๆ ตามมาเลยนะครับ มีจุดให้เช็คอินนะครับ จุดให้ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสะพานนะครับ จุดให้เราเดินขึ้นมาเก็บภาพวิวสวยๆนะครับ บริเวณโดยรอบสมาภรณ์การ์เด้นนะครับ ดอกปอเทืองนะครับเนี่ย ครับพี่น้องครับ อยู่ในสวนเลยนะครับ อยู่ในสวนเลย เบิ่งลมรถพี่น้อง บ่ฮ้อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินไปข้างหน้ากันนะครับ เป็นภาพมุมสูงนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นทุ่งทานตะวันนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ อยากมาเที่ยวอยากมาชมนะครับ ก็มาได้นะครับ ติดตามทางเพจเพิ่นได้เลยนะครับ สมาภรณ์การ์เด้นนะครับ ไปครับ ออกไปครับ พี่น้องครับ สำหรับสมาภรณ์การ์เด้นเนี่ยเปิดคู่มื้อนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 2 โมงเช้านะครับ 2 โมงครึ่งนะครับ จนฮอด 6 โมงครึ่งนะครับ 6 โมงแลงแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ยังบ่ทันมีหม่องสิไปเที่ยวนะครับ ก็มาเที่ยวอยู่สมาภรณ์การ์เด้นได้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน ขนาดตอนนี้เวลา 4 โมงนะครับพี่น้องครับ เวลา 4 โมงนะครับ 16 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ 16 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ มาชมทุ่งทานตะวันกับทุ่งปอเทืองกันนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับพี่น้องนะ วันหยุดพากันมาได้ ช่วงแลงๆ นะครับ บรรยากาศก็กำลังดีนะครับ บรรยากาศกำลังดี คนกำลังมา คนกำลังมานะครับ สมาภรณ์การ์เด้น Flower of Love นะครับ นี่ มีสะพานให้นั่งถ่ายรูปสวยๆ ด้วยนะครับทุกคนตรงนี้ ข้างหน้าเราก็จะเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มให้นั่งเล่นนั่งถ่ายรูปกันแหล้วครับ ข้างๆ ฝั่งสวนทานตะวันก็จะเป็นสระน้ำ ลมพัดเย็นดี เสียงธรรมชาติ เสียงนกนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังมานะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ สิพาพี่น้องไปเที่ยวชมสถานที่ใดนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ก่อนที่จากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับโต้งอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องครับ คลิปนี้จากกันไปด้วยทุ่งทานตะวันนะครับ สวยๆ ข้างหลังผมนะครับ พี่น้องครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ